สวัสดีครับ ผมพี่เจษนะครับ จากช่องเจ็ทเด็กส่งแกงโอเค วันนี้ผมจะมาวิ่งงานแบบว่าพูดเพราะๆสักคลิปหนึ่งนะครับผมนะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งถึงสักบ่ายสามโมงก็พอนะวันนี้นะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดงานกันก่อนนะครับผม วันนี้แอปที่ผมจะกดนะครับก็คือ ไลน์ Man นะกับ RobinhoodRider นะครับสองแอปนี้ เดี๋ยวเปิดคู่กันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมกดมา สิบ นาทีแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลย แล้วก็ใน สิบ นาทีเนี้ยมีงานอยู่ประมาณ สี่ งานนะครับ รวมโรบินฮูดด้วยนะ ไลน์แมน สาม โรบินฮูด หนึ่งนะครับ ซึ่ง โอ้โห ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาอยู่กันได้ไงนะครับ ก็ยอมรับในความพยายามนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมนั่งเปื่อยอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพิ่งจะกดได้นะ แล้วกดโรบินฮูดด้วยนะครับ ไม่ใช่ไลน์แมน <laughs> นี่ได้ตัวแรกแล้วนะครับผม ตัวแรกในรอบเดือนไป let's go วัยรุ่น โอเคครับ เรียบร้อยตัวแรกโรบินฮูดผมว่านะ ตอนนี้โรบินฮูดกดง่ายกว่าไลน์แมนอีกนะ เอาตรงโอ้โหขนลุกเลยนะครับ ลูกค้าให้ทิปสามสิบบาทนะ แล้วก็โอนผ่านพร้อมเพย์เลยนะครับ โอ้โห ตื้นตันใจมากเลยนะครับ วิ่งงานตัวแรกนะครับ ในรอบเดือนของโรบินฮูดได้ทิปสามสิบบาท เย้สิบแปดได้ทิปอีกสามสิบเติมมาร้อยหนึ่งหมดพอดี ก็ยังดี ขาดทุนยี่สิบอ่ะเดี๋ยวหาใหม่ โอเค โอ้โห โอเคครับ ผมกดได้ไลน์แมนแล้วนะครับ วัตถุดิบเบเกอรี่ ปรึกษาสี่สิบเก้าเขาสั่งอะไรอะ วิทยุทรานซิสเตอร์ธานิน เฮ้ย คือเหี้ยอะไรวะ วิทยุทรานซิสเตอร์ งงว่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรอะอ่ะแอปนี้ แล้วก็วัตถุดิบเบเกอรี่ อ่ะ นี่ร้านนี้นะครับ วัตถุดิบเบเกอรี่สมใจนึก ผมว่านะ แม่งเป็นเค้กแน่เลยว่ะ อื่นๆ เฮ้ย คนเราสั่งวิทยุเป็นเพื่ออะไรวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานนะครับ เอ๊ะสามร้อยห้าสิบบาทเลยนะเว้ย คืออะไรวะโอเคไป let's go มันแปลกๆนะ เดี๋ยวผมเตรียมเชือกไว้ด้วย ผมว่ามันจะเป็นงานแบกหรือเปล่า ซื้อของครบครบสามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าสั่งรายการเดียวเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูไปดู นี่ครับ โอ้โห ขายอย่างกับวิทยุทรานซิสเตอร์ครับ คุ้มค่าทุกบาทด้วยธานิน โอ้โห เอาเรื่อง โอเค เป็นวิทยุจริงๆครับ ตอนแรกนึกว่างานแบกอะ ไปวิทยุเรา เพิ่งเคยส่งเหมือนกันนะครั้งแรกเลยนะครับ เออ วิทยุทรานซิสเตอร์ผมนะ ถึงลูกค้าเรียบร้อย ก็งงอ่ะ มีคนสั่งวิทยุผ่านทางไลน์แมนด้วย เออแปลกว่ะ ไม่เคยเจอครับเออตัวที่สามของเรานะครับ ขนมจีน ก็พอเริ่มเริ่มได้กดหลายๆตัวเข้าก็รู้สึกว่า อ๋อ เริ่มจับเทคนิคได้นะครับ ก็เริ่มโอเคขึ้นนะ โอ้ดีจังเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตสาขาบางใหญ่เขาทำเป็นแก้วร้อนถุงให้นะ โอ้ดีเยี่ยมเลยครับ ไม่งั้นผมคิดว่าแบบว่าแก้วนะ ที่เขาแบบว่าส่งร้อนมาเลย เออลูกค้าอยู่บ่อตกปลาครับ โอ้โห อย่างโชคดีเพื่อนที่เขาแยกน้ำแข็งให้นะครับ ไม่งั้น โอ้โห ดูทางเท่อย่างโมโตคอร์สไอ้สัส ว้าย เวรกรรมลืมไปว่าคลิปนี้จะไม่พูดคำหยาบนะครับ จัดเต็มมาแล้วหนึ่งชุดโอ้โหเด็กเจ้าโอ้ นี่จะเป็นตัวสุดท้ายของผมนะครับบ่ายสองสี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆนี่สามโมงสองนาทีนะครับวิ่งไลน์แมนไปสามตัวนะครับได้มาหนึ่งสามสี่บาทส่วนโรบินนะครับโรบินได้อยู่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทสองตัวทั้งหมดวิ่งไปห้าตัวนะครับ ได้มาสองร้อยสามสิบบาทแล้วก็ทิปอีกสามสิบบาทนะ ก็ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับในรอบน่าจะหนึ่งเดือนนะที่ผมมาวิ่งงานนะครับ นะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะทำคลิปลงทุกวันเลยนะวันละสักห้าตัวหกตัวแล้วกันนะ เออจะได้ดูแบบว่าโดนแซวมานะครับว่า ทำไมเสื้อใหม่จังวิ่งงานบ้างเปล่าอ่า ต่อไปนี้เดี๋ยววิ่งทุกวันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะน้องเจ็ทก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ